เทียน่า J32 นะครับ ตัวนี้ไม่ติดต่อตรงรุ่นนะฮะ10 นิ้วสวยมากนะครับ นี่นะครับ เป็นจอ RAM 4 ROM 64นะฮะตัวท็อปนะครับผม ซึ่งเราตัวนี้ติดกล้องถอยเพิ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวจะใส่เกียร์ถอยแล้วมาดูภาพกันครับว่า มันจะสวยขนาดไหนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะฮะใส่ CAN bus นะสามารถเล่น FM ได้นะกด FM ตรงนี้ นะเสียงจะมานะครับ แล้วเราหมุนหมุนหมุนลดเสียงจากตรงนี้ได้เลย นะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้เป็นส่วนของวิทยุของตัวจอ Android กดไปที่ AUX นะฮะ มันจะปรับเป็น AUX นะครับผม เราก็สามารถเล่นส่วนของ Youtube ได้เลย เราลงแอปไว้ให้พร้อมนะฮะ เป็น Youtube ดำนะฮะ จะไม่มีโฆษณานะฮะ เราสามารถเล่นได้เลย เป็นจอกรอบตรงรุ่นเลยนะฮะ10 นิ้วสวยมากนะฮะ เร็วแรงไหลลื่น นี่นะฮะ จอ IPS คมชัดสูงนะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากนี้เลยนะฮะ ตรงรุ่นนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เราสามารถเล่นแอปต่างๆมากมายใส่เกียร์ถอยให้ดูนะฮะ ใส่เกียร์ถอยหลัง นี่เราติดเป็นจอเป็นกล้องถอยเลนส์โซนี่ให้นะฮะมุมกว้างแบบฝังสวยมาก นะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของแอปต่างๆ ก็จะมี ส่วนของดู Google Map ได้นะฮะไม่มีหลงแน่นอน เปิด2หน้าจอได้นะฮะ เล่นเข้า คู่กับ Youtube ได้เลยนะครับผม นี่ เร็วมากนะฮะตัวนี้เป็นสเปคท็อปสุดนะฮะ CPU PX6 RAM 4 ROM 64 นะฮะ แรงกว่าพวก 8 core นะฮะ ตัวนี้ นี่นะฮะ บอกจุดเราอยู่ตรงไหน นะครับ นี่เป็น2หน้าจอ แล้วก็เราจะ เข้าในส่วนของ พวก Netfilx นะฮะ ลงมาให้แล้วก็ Play Store ใช้ได้ปกติ นะครับ ไหลมาก ไหลลื่นมากนะครับ ตัวนี้ TV online นะครับ ดูหนังผ่าน TV online ได้นะ J32 นะฮะ ตัวนี้ติดตั้งได้นะฮะ ต้องเป็นรุ่นที่มี นี่นะฮะ J32 ปึ๊บ อมรินทร์นะฮะ นี่นะฮะ สวยมากนะฮะคมชัดทุกมุมมองนะฮะกรอบตรงรุ่นเลยนะครับ สามารถเชื่อมเข้าวิทยุนะฮะ ถ้าเกิดเรามีบลูทูธเราเชื่อมเข้าอย่างนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ AUX กล้องหลังทุกอย่างครบนะฮะ ตัวนี้ J32 นะครับ ใครสนใจสามารถมาติดตั้งได้ที่ Android Auto Thailand นะฮะ งานคุณภาพงานแท้แน่นอนนะฮะ แต่กล้องถอยโชว์อีกรอบ ปั๊บนะฮะ สวยมาก โอเค ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ